ขอพรนะคะ
กู
อยู่ตรงซ้ายมือนะคะ นี่ก็คือ พระพุทธรูปนะคะ ทองคำนะคะ เป็นทองคำแท้นะคะทุกคน นี่คือทองคำแท้นะคะ ก็จะเก็บไว้อย่างดีนะคะ
มี มีจ้อย
ทุก อย่างเป็นทองคำหมดเลยนะคะ
ผมถึงเก็บไว้ให้
ทองคำนะคะทุกคน เป็นทองคำนะเจ๋ง
อืม
ทองคำหมดเลย
มีความแท้
ใช่ใช่ทองคำแท้นะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นดาบนะคะ ดาบ แต่อยู่ เป็นทองคำนะคะ เครื่องใช้อาวุธทองคำ แล้วก็เงินแท้นะคะ นะคะ แต่สวยมากนะคะ สวยมากจริงๆ ถ่ายรูปได้นะคะ เราก็แอบถ่ายรูปนะคะ ทองคำก็คือ นี่ค่ะ พระตาเพชรนะคะ ก็คือใช่จริงๆด้วยค่ะ พระตาเพชรแน่
อืม
ก็คือแสงวอบแวบวอบแวบจริงๆ ดูพระเนตรท่านดิ
อืม
เห็นไหม วอบแวบวอบแวบนะ
อืม มี
อืม
มีพระจักรพรรดิด้วย อยู่ในตู้ไม้ตรงนู้น
เหรอ
เหมือนที่บ้านพี่เลย
เหรอ?